ปีแรกของเรากับเพื่อนตำรวจบางคนก็บอกว่าสอบตกบางคนก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญรู้สึกไงพี่สอบตกเลยปีแรก
คือ ลงทุนทำธุรกิจครั้งแรกแล้วผมกำไรเลยมันไม่มีหรอก
เอ๊ะพี่บิ๊กเนี่ยไม่น่าจะเอาจริงแล้วทีมตกชั้น
คือด้วยคำพูดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญเท่าการกระทำปีนี้ first priority ของผมเนี่ยคือเพื่อนตำรวจ
พูดแล้วยังทำไม่ได้แบบนู้นมั่งแบบนี้มั่ง
เงื่อนไขเดียวของมันก็คือว่าการเมืองกับกีฬาฟุตบอลถ้ามายุ่งเกี่ยวกันคือพูดมากไปเดี๋ยวมันก็จะหาว่าเฮ้ยดีแต่พูดไม่ว่าใครที่จะอยู่สูงหรืออยู่ต่ำกว่าผมก็ยังทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าที่ผมทำผมทำไปแล้ว แต่ประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่เป็นไร อยากให้กีฬามันเป็นกีฬาจริงๆไม่ใช่ว่าอำนาจวาสนาเอาบารมีเอาเม็ดเงินมานั่งข่มกันแล้วมานั่งล็อกผลการแข่งขันกันผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรทุกคนรู้กันหมด